ใส่อุปกรณ์
ออกก็ได้ค่ะ
อุปกรณ์ออกก่อน มีใบตองแล้วก็ดอกอะไรนะคะ
ดอกพุธค่ะดอกพุธค่ะอาจารย์
อันนั้นดอกดอกพุธ ใบตองแล้วก็ดอกพุธ ตัดใบตองประมาณ หรือว่ากะเอา กะเอาใช่ไหมคะ
ประมาณ นิ้วนึงค่ะอาจารย์นิ้วครึ่งนิ้ว
ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่ง
แล้วแต่ขนาดของบายศรี
แล้วแต่ขนาดบายศรีนี่บายศรีเรียกว่าบายศรีอะไรบายศรีแบบนี้
นี่ใบสีปากชามค่ะอาจารย์
ปาก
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 ปากชาม
ชาม
แสดงว่าปากชาม
แบบเนี้ยแต่แต่ผู้ใหญ่กว่านี้
อ๋อแต่ผู้ใหญ่กว่านี้ปากชาม
อันนี้อันนี้อันนี้ใหญ่ อันนี้เล็กใหญ่ใหญ่ขายหมดแล้ว
อืม
เมื่อเช้าตั้งหลายคู่ลูกค้า อาจารย์อาจารย์มาขายไป
แสดงว่าทำมาที่บ้านเหรอเมื่อเช้ามาทิ้งแล้ว
เหรอคะไม่ประกอบไป
เช้ายายอยู่บ้านอยู่
ทำไปเนี่ย
อ๋อ
เมื่อเช้าเนี่ยเช้าชุลมุนมากเลยที่ร้าน แล้วก็ เดี๋ยวบายศรีใหญ่ที่อาจารย์ถ่ายตอนเย็นมันจะเป็นอันใหญ่เลยนะสวยนะ
อ่าได้ได้จะมาดูวิธีทำด้วยสิ
ฮะ
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้วสิทำเสร็จแล้วเหลือแต่ประกอบอย่างเดียว
อันนี้แหละทำให้ดูนิดหน่อย
ประกอบมันก็ทำเหมือนกันนะนะแต่ว่าอาจารย์ต้องมา
อ่าเหรอม้วนๆเหมือนกัน
แต่มันจะห่อห่อริบบิ้น
ถ่ายตอนประกอบ แต่ห่อริบบิ้นหน่อยนึง
อ๋อ
จะห่อแต่ตรงนี้จะใส่พวกริบบิ้นนะนะริบบิ้น
อ่า
เป็นสีเขียวสีเหลืองแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่ง
พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วทำไงอะคะคุณยาย
ก็เดี๋ยวประกอบเป็นตัวแบบนี้ค่ะอาจารย์เรียงเรียงตัว
มีมีลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมแค่ลองทำเฉย
อาจารย์ เนี่ยเรียงเรียง
ทำทำให้อาจารย์ถ่ายก่อน
ๆแค่นั้นแหละทำให้ถ่ายนิดเดียว พอได้เสร็จก็จะเรียงประมาณกี่อันนะคะ
เก้า
กะเอา
เก้า
เก้า
เก้ากับห้าลูกใหญ่จะเก้าลูกเล็กก็ห้าเนี่ยค่ะคืออาจารย์อันนี้คือลูกใหญ่ห้าแล้วก็ลูกเล็กห้า
นี่มาแล้ว
อ๋อนี่ที่ทำไว้แล้ว
อ่าอันนี้อันนี้แค่แค่แค่ดูดูเฉยๆแล้วเดี๋ยวเอานี้มาถ่ายเดี๋ยวจบ
โอเค อันนี้คือกลวยคือยอด
อันนี้ก็เรียง
นี่คือที่เสร็จแล้วคือตัวนี้
คุณยายมีกลวยพับไหม
กลวยนี่ไงคะกลวย
แต่มันพับเสร็จแล้วไง
ครับ กลวยแบบไหน
ไว้ให้เราสิเฮ็ดวิธีพับนี่
พับให้ดู อ๋อม้วนม้วนม้วนให้ดูก็เนี่ยอย่างนี้ก็ได้อาจารย์ก็แค่นี้ก็ดูในวิดีโอก็รู้แล้ว
อ่าพอมาซ้อนๆก็จะเป็นอย่างนี้ ถึงจะเป็นอย่างนี้ อ่าอ่าอ่า โอเค
เนี่ยวิธีพับกลวยม้วนม้วนอย่างนี้
อ่าแล้วก็ทำทำเป็นใส่ใส่ใน
ใส่ในถ้วยนี่
ใส่ในถ้วยให้ดูนิดนึงแค่นั้นแหละอ่า ไม่เอาอะไรเยอะหรอก
แล้วก็ใส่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 จริงไปเลยยาย
เอาหน้าด้วยก็ได้ เอาหน้าบ้างโอ้เอาแต่มือหน้าไม่มีเลย
ไม่ใส่
ดูนั่นเลย อยู่หลังไม้
ทำเร็วเนาะ ใส่ไปสามอันใช่ไหมคะ
ใส่ตัวเก้าสามแล้วก็ลูกห้าอีกสามค่ะอาจารย์ลูกนี่
ตัวเก้า ตัวเก้าสามแล้วก็ห้าอีกสาม
ค่ะแล้วก็ ห้า ค่ะเขาเรียกว่าลูกลูกใบสี
ลูกห้าเหรอ ลูกเล็ก
ลูกห้าลูกเก้า
ลูกบายศรี
ค่ะ
อันใหญ่เล็กแม่บายศรีเหรอ
<laughs> ก็เสร็จสำเร็จแล้วเนี่ย ถึงจะเรียกอย่างนั้น
ปากชาม อันนี้เรียกว่าปากชาม
ค่ะเรียกว่า
อืม ไม่เห็นจะทำอะไรเลย
หือ
ไม่ เหมือนไม่เห็นจะทำอะไรเลยง่ายๆ <laughs> ทำไม่เป็น
ง่ายๆแต่ยากสำหรับ คนอื่น <laughs> แต่ยายก็เป็นเราก็ ไม่เป็น
เออยายเก่ง
นี่บายศรีโบราณเลยนะคะอาจารย์แต่สมัยใหม่นี้เขามีครอบครูเป็นครอบครอบครูเนาะ
เขาไม่เอาครูเขาไม่ถ่ายแล้วเขาไม่เอาเขาบอกว่ามันสมัยใหม่เกินไปไง
อ่า
แต่ของยายนี่เขาเขา
อ่า
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เขาไอ้นี่ล้วนๆโบราณ
และก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ถ่ายแบบนี้เลย คุณยายก็ติดดอกไม้อย่างเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อ
ค่ะก็เหลือแต่ติดดอกไม้
ก็แค่ติดดอกไม้อ่า
ค่ะ ก็ติดแบบนี้เลยดอกไม้เหมือนอันเล็ก
ถ่ายให้เห็นคนด้วย อ่า โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บก็จะเอาดอกไม้ใส่
ใช่ค่ะอันนี้คือสำเร็จแล้ว
อันนี้ อ่า อ่ะคุณยายถือดีกว่า คนทำเนาะ คุณยายลองทำจิ้มดอกไม้สักอันหนึ่งก็ได้นะ แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเอาให้ถึงเอา หมุนได้ไหม
หมุนได้ อ่า ก็คือดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็เสียบ อืม ค่ะ อืม โอเค ก็ใช้บานไม่รู้โรยเสียบ เออ ของเขาหลุดไปแล้ว อืม ก็เสียบไป แค่นี้เอง จบ อืม อ่ะ โอเค ได้แล้วล่ะ
พอนะ
พอ ขอถ่ายพวงมาลัยหน่อย เอาเปิ้ลร้อยเลย
ทางนู้นก็ได้
ร้อย
เริ่มเริ่มเริ่มต้น อ่ะร้อย
อันไหนก็ได้ค่ะอาจารย์อันนั้นมันจะเป็นแบบริบบิ้นแบบนี้อย่างนี้จะเป็นอย่างกลม
เอาเป็นกลมดีกว่า เป็นกลม
เอาโฟมมันจะสวยกว่า
อืม ไปหน้าดีกว่า
อืมหนูอยู่ในน้ำอยู่
เออไม่ค่อยสวยเลยลุงยี่สิบบาท
ให้เห็นโคนด้วยสิไม่เห็นเห็นแต่คอ
ถ่ายรูป
ค่ะ มันค้างคืนนึงอะค่ะลุง
อย่าอย่ากดนะ
มันร้อนไงเมื่อวานเนี่ย
เนี่ยอันนี้หมุนเนี่ย อันนี้ได้
ร้อนค่ะ
อันนี้จะทรงจะทรงจะซูมได้อะไรได้เนี่ย
ใช้ได้ไหมอะคะหรือไม่ก็เช้ามาไหมอะคะลุงเช้ามันสวยๆยังไม่ได้โล่งเลยวันนี้ฝนตกมา
เออเนี่ยแค่นี้พอป่ะ คอไม่เอ็นเห็น
เช้า ใช้ได้ไหมอะคะเนี่ยเอาโอเคครับไม่ใช้ได้แล้ว
ซูมออกไป
จ้าอันนี้ฝรั่งไม่เอา
ใหญ่กว่าไป
อ๋อก็ก็ก็ดึงกลับมาที่มันมีตุ่มด้วยดึงไปดึงมาเนี่ย ไม่ใช่อย่ากดนะ
ไหนแล้วทำยังไงก็เอาทำเอง
นี่นี่นี่ดูตุ่มนี่ได้
อ่ะ มันไกลไปหาเอาติด
ก็นี่ไงนี่นี่นี่ตุ่มนี่เลื่อนไปเลื่อนมาได้
อ่ะชูสิเสร็จแล้วเนี่ย
มามาไม่ทันพวงสวยๆพวงมาลัยกรสวยๆอ่ะ
ไม่เป็นไรเอา ร้อยเร็วมากเลย ชูสิชูสิ
อันนี้ด้วย
<laughs> อ่า
โอเคไหมคะ
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวอ่ะป่ะ เดี๋ยวอะไรนะ อ่าถ่ายตอนตอนเย็นหรือ
ก็